หิมะกำลังตกพอดีเลย ที่นี่คงจะไม่ใช่ฝนตกแต่เป็นหิมะตก ก็จะทำให้ เหมือนฝนตกบ้านเราอะ เพียงแต่ที่นี่ตกลงมาเป็นหิมะ แล้วก็ทำให้เปียกปอน สัญจรไปไหนมาไหนไม่ได้ Snowfall มีเรือสำราญจอดอยู่ลำหนึ่ง ตะกี้เปิดแต่ดังเลย แต่เดี๋ยวเราก็ อีกสักครึ่งชั่วโมง ก็เห็นว่าจะไปที่ไหนตรงที่ร5เสด็จใช่ไหม มาถึง Arctic Hotel ที่พัก ก็พอดี หิมะตกพอดีเลย ตกเยอะด้วย ถ้าไม่ใช่หิมะเป็นฝนบ้านเราก็ฝนตกหนักกันแหละ เรืออะไรนั่นน่ะ เฮิร์ทิกูเทน รถกวาดถนนกวาดถนนคือกวาดหิมะนั่นเอง
ครับคาดเข็มขัดด้วยนะครับผมคาดเข็มขัดด้วยครับ
นี่เราจะไปไหนกัน
ไปนอร์ทเคปครับ
ไปนอร์ทเคปกี่กิโลจากที่นี่
จากนี้ไป30 กิโลได้ครับ
อ๋อเดี๋ยวก็ถึง แล้วเราอยู่ถึงค่ำไหม
เดี๋ยวดูสถานการณ์นิดนึงครับ
ว่าหนาวไม่หนาวใช่ไหม
แต่ โอ้เย็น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 
นะคะไปถ่ายรูป Nordkapp อยู่ในตำแหน่งที่ 71 องศา 10 ลิปดา 21 มิลิปดา
แล้ววันนี้จะได้เห็นอาทิตย์เที่ยงคืนไหมเนี่ย
ไม่น่าจะเห็นเพราะฟ้าปิด
ตื่นมาใหม่ๆก็ มองดู อันนี้ลุกขึ้นมาถ่าย ตอน 5 ทุ่มครึ่ง จวนจะ2 ยามแล้ว ถ้า2 ยามแล้ว น่าจะมืด แต่ว่าจะเข้าใจเหตุผลแล้วทำไมถึงได้เป็นอย่างนี้ เพราะมันอยู่สุดปลายขั้วโลก จึงได้รับแสงอาทิตย์ตลอดเวลา มีรถวิ่งนะ ได้ยินเสียงรถมา ไปไหนมาไม่รู้ แต่บรรยากาศสวยงามดี ไม่เย็นหรอก วิทยาการสมัยนี้ ตี 2ตอนแรกคิดว่าเช้าแล้วเปล่า ดูนาฬิกาตี 2สวยจัง เวลานี้ตี 5:10 วันที่ 2 พฤษภาคมวันพุธแล้ววันนี้ วันพุธที่ 2 พฤษภาคมเวลาตี 5:10 ตื่นเช้าขึ้นมาจริงๆมันตื่นมาทั้งคืนอะ ตื่นมา ประมาณทุก2 ชั่วโมงหรือไงเนี่ย ตื่นมาดูเพราะว่าปรากฏว่ามัน มีแต่จะสว่างมากหรือสว่างน้อย เห็นไหมไม่มีค่ำที่นี่ มีแต่สว่างตลอด เขาถึงบอกว่าพระอาทิตย์เที่ยงคืนตื่นเช้ามาหิมะปกคลุมขาวโพลนไปหมดเลย ดียังเห็นบ้านอยู่ เช้าวันที่2เช้าวันพุธที่2พฤษภาคมวันนี้ตื่นมา 5:30เนี่ยออกมายืนหน้าโรงแรม แล้วก็ถ่ายภาพ หิมะปกคลุมขาวโพลนไปหมด อันนี้เดินอยู่บนพื้นที่มันยังไม่ถูกหิมะปกคลุม ส่วนที่หิมะปกคลุมแล้วมันน่าจะเดินยาก 5:30ที่นี่ไม่มีการมืดค่ำเพราะจะตื่นมาทุก2 ชั่วโมง เวลานี้ก็ยังมีหิมะตกอยู่ ปล่อยๆเป็นระยะระยะ จะเดินลำบากหน่อย เดินข้ามถนนไปฝั่งโน้นกัน ถ้ารถวิ่งก็จะเหยียบหิมะแตกกระจายออกไป เสียงรถมาแล้ว เราต้องรีบหลบรถหน่อย รถยนต์ป้ายสีเขียว ขั้วโลกเหนือ สุดแดนเมืองอะไรนะ ฮานาวิกสเวก คือมองไปทางไหนก็ขาวไปหมด ไม่รู้จะไปทางไหนดี เราพักเมื่อคืนโรงแรมที่เราพักชื่อว่า Arctic Hotel ถ้าเดินไปทางนี้ก็ เดินย้อนแสง แล้วเราก็มาทางนี้ด้วยเมื่อวานเข้ามาทางนี้ไป Nordkapp ทางนี้ร้านขายยา ผู้คนยังไม่มีเลย ยังไม่ตื่นมาทำอะไรกันเลยเนี่ยเพราะมันเพิ่ง 5:30เรื่องของเรื่อง เดินไปตามแสงแล้วกัน ไปเดินชิดอาคารหน่อย เผื่อรถวิ่งมา ตะกี้เดินไปก็มีรอยเลย มีรอยตามรองเท้าไป หิมะยังไม่ได้จับแข็งเป็นน้ำแข็ง มันก็สวยแหละแต่ว่ามันเงียบเชียบเพราะผู้คน ไม่อยากออกมาหรอกอยู่ข้างในมันอบอุ่น เลย เอาเพิ่ง2 นาทีเอาอีกหน่อยอีกหน่อย เรามันไม่ชินถ้าคนชินก็ สบาย นะ